หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางผ่านยังห้วงมิติของสุสานเทพเจ้ามาแล้ว มันก็ยังไม่ได้ถึงจุดมุ่งหมายเลยนะครับ ในตอนนี้ก็ได้มาเจอกับหลุมดำหลุมดำหนึ่ง ซึ่งหลุมดำนี้ก็คล้ายๆกับห้วงมิติอีกเหมือนกันนะครับ ที่จะส่งพระเอกไปยังสถานที่ต่างๆ แต่พระเอกก็พอจะสามารถสัมผัสได้ว่าในสถานที่แห่งนี้มันก็คงอันตรายมากๆแน่ๆ เพราะมันก็จะเป็นสุสานแห่งเทพเจ้านะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปง่ายๆแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ ก็คงจะมีกับดักมากมาย อุปสรรคมากมายในการปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้ พระเอกก็พยายามตรวจสอบดูนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้พบอะไรเลย ในตอนนี้พระเอกก็ได้เรียกร่างวิญญาณปีศาจของเขาออกมา เพื่อส่งร่างวิญญาณปีศาจนี้เข้าไปตรวจสอบดูยังสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวมันเองหลังจากที่ออกมาเจอ ก็รับรู้ได้เลยว่ามันแข็งแกร่งมากๆนะครับ สถานที่แห่งนี้มันอันตรายเกินไป ไม่อยากที่จะเข้าไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าไป ก็คงจะต้องโดนพระเอกเล่นงานแน่ๆนะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ให้มันเข้าไปฟรีๆนะครับ ก็ยังมีสิ่งที่ตอบแทนมันไปเหมือนกัน ก็จะมีเศษเสี้ยวพลังจิตวิญญาณ เป็นการตอบแทนให้กับมันไปเหมือนกัน จนท้ายที่สุดแล้วตัวมันเองก็คงต้องยอมนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมก็คงต้องถูกเล่นงานอยู่ดี ในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับ ซึ่งการมุ่งเดินทางเข้าไปตรวจสอบดู ก็ได้ไปพบยังสถานที่ต่างๆนะครับ สถานที่พวกนั้นก็เรียกได้เลยว่าอันตรายมากๆ เพียงแค่มุ่งเดินทางเข้าไป ก็มีการโจมตีมากมาย ทำการโจมตีมันเข้ามานะครับ แต่ทุกครั้งที่มันถูกโจมตีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เพราะเป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณปีศาจก็สามารถฟื้นคืนชีพฟื้นคืนสภาพกลับมาเหมือนเดิมได้ จนตรวจสอบไปยังสถานที่ต่างๆ ก็ได้ไปเจอกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยเพลิง สถานที่ที่เต็มไปด้วยหิมะ สถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง สถานที่ที่เต็มไปด้วยดินและก็วัชพืชนะครับ ในการเข้าโจมตีมันเข้ามา ซึ่งสถานที่ต่างๆ ก็เรียกได้เลยว่าอันตรายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไปก็คงจะถูกโจมตีแน่ๆ จนท้ายที่สุดแล้ว มันก็ได้มาเจอยังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็จะเต็มไปด้วยพายุฝุ่นนะครับ ไม่มีการโจมตีอื่นโจมตีเข้ามาเลย ก็จะสามารถรอดไปได้ถ้าเกิดว่าไปยังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งพระเอกที่เห็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันทีนะครับ แต่พอพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงเท่านั้นแหละครับผม มันก็มีพายุขนาดใหญ่ในการเข้าโจมตีพระเอกมาเลยนะครับ จะออกไปก็ออกไม่ได้แล้ว จะต้องมุ่งเดินทางไปต่อเท่านั้นนะครับ ไปยังจุดศูนย์กลางของสถานเทพเจ้าแห่งนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็พยายามที่จะใช้วิชาของเขา เป็นวิชาในการหลบหนีทำการมุดดินไปยังด้านล่างนะครับ เพื่อหนีออกจากพายุขนาดใหญ่นี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่คิดแล้ว เพราะในตอนนี้หลังจากที่พระเอกพยายามมุดดินหนีพายุใหญ่มา ตัวเขาก็ได้มาเจอกับแรงกดดันแรงกดดันหนึ่งที่ทำการโจมตีเขาเข้ามาเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้ดินก็ถูกการโจมตีอยู่ดีจนพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับต้องรีบมุดขึ้นมากลับมายังด้านบนเหมือนเดิมแต่ด้านบนก็มีการโจมตีเหมือนกันนะครับก็จะมีพายุจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับในการเข้าโจมตีพระเอกมาเรื่อยๆซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็พยายามทำได้เพียงแค่ต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เท่านั้นนะครับซึ่งพระเอกก็พยายามตรวจสอบสัมผัสดูว่าพายุลูกนี้มันมีต้นสายปลายเหตุมาจากที่ไหนนะครับมันแข็งแรงพอที่จะสามารถทำอะไรเขาได้หรือเปล่าแต่พอพระเอกสำรวจสัมผัสดูไปจริงๆนะครับพายุพวกนี้มันเป็นร่าง monster มากมายก็จะเป็นร่างปีศาจที่มีปีกนะครับทำการรวมตัวกันจนกลายเป็นพายุขนาดใหญ่นี้ในการโจมตีเขาเข้ามานะครับพระเอกที่พยายามโจมตีเข้าใส่มันไปเพื่อทำลายพายุทั้งหมดนี้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าจำนวนปีศาจนั้นมันก็มีมากจนเกินไปถึงแม้ว่าพอที่จะสามารถจัดการพวกมันไปได้แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำลายพายุไปทั้งหมดอยู่ดีนะครับพระเอกในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เท่านั้นจนพระเอกที่พยายามตรวจสอบสัมผัสดูหาสถานที่ที่ปลอดภัยเขาก็ได้ไปเจอกับหอคอยชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งหอคอยนี้ก็เหมือนว่าจะมีพลังออร่าแรงกดดันโผยพุ่งออกมาทำให้พวกพายุนี้ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้นะครับพระเอกที่เห็นสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วตัวเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปหาที่หลบซ่อนอยู่ยังสถานที่แห่งนั้นก่อนเลยนะครับจนพระเอกก็มาถึงจนได้นะครับผมสถานที่นี้ก็จะทำให้พวกพายุปีศาจนั้นไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้แต่การที่เขานั้นจะอยู่ที่นี่ต่อไปมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันจะต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังจุดศูนย์กลางให้เร็วที่สุดเท่าที่เขานั้นจะทำได้นะครับพระเอกในตอนนี้ก็ได้สั่งร่างวิญญาณปีศาจของเขาออกไปตรวจสอบดูว่าสถานที่แห่งไหนพอที่จะสามารถหลบหนีออกไปจากพวกพายุปีศาจนั้นได้ถึงแม้ว่าตัวมันเองจะไม่ยอมนะครับแต่พระเอกก็ได้นำเอาร่างวิญญาณจิตวิญญาณนะครับเป็นเศษเสี้ยวพลังวิญญาณเพื่อมาเป็นการตอบแทนให้กับมันไปนะครับท้ายตัวมันเองก็ต้องยอมรับในข้อเสนอของพระเอกในที่สุดถึงแม้ว่าไม่ยอมสุดท้ายก็ต้องยอมอยู่ดีนะครับก่อนที่มันจะพุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เลยความคิดของมันก็คืออยากจะหนีออกจากพระเอกไปให้ได้นะครับพยายามบินหนีออกไปนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถบินได้ด้านบนเหมือนกับว่ามีโลบาเลียคอยป้องกันผู้หลบหนีออกไปจากที่นี่รวมถึงก็ยังมีพายุปีศาจมากมายนะครับในการเข้าโจมตีมันเข้ามาอีกด้วยซึ่งพระเอกก็คิดว่าร่างวิญญาณปีศาจของเขาคงไม่รอดแน่ๆนะครับไว้อะไรรอเลยแต่ทว่าก็ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับตัวมันก็ยังสามารถกลับมาหาพระเอกได้ร่างกายของมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมก็ยังมาบอกข่าวดีกับพระเอกอีกด้วยว่าด้านบนไม่สามารถบินไปได้แต่ทว่าพวกพายุปีศาจพวกนั้นตอนแรกๆถูกการโจมตีก็ดูเหมือนว่าจะเจ็บนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถทนทานได้ตัวมันสามารถโจมตีจัดการพวกปีศาจพวกนั้นและก็ยังดึงเอาร่างจิตวิญญาณของพวกมันออกมาได้อีกด้วยพระเอกในตอนนี้ก็พอจะสามารถคิดหาวิธีออกเลยนะครับพระเอกบอกให้มันนั้นนำเอาวิญญาณทั้งหมดที่ได้กลืนกินเข้าไป เอาออกมาให้หมดซะและเจ้าก็ได้กลับไปหาพวกมันอีกครั้งทำการจับวิญญาณพวกมันมาประมาณสามร้อยจิตวิญญาณข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้าอีกต่อไปซึ่งตัวมันเองก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าใจลึกๆจะไม่ยอมก็ตามในตอนนี้หลังจากที่พระเอกสามารถรวบรวมร่างวิญญาณของพวกปีศาจพวกนี้มาได้ตัวเขาก็ได้ล้อมรวมวิญญาณทั้งหมดจนกลายเป็นร่างปีศาจตัวขนาดใหญ่นะครับปีศาจที่พระเอกได้ทำการรวบรวมมันขึ้นมานั้นเป็นปีศาจระดับราชาเลยก็ว่าได้ที่จะสามารถควบคุมปีศาจทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้เหมือนกันพระเอกในตอนนี้ก็ได้เรียกปีศาจที่เขานั้นสร้างขึ้นมาพุ่งออกไปยังด้านนอกเลยนะครับจึงทำให้พายุปีศาจทั้งหมดหลังจากที่เห็นแรงกดดันปีศาจของพระเอกที่สร้างขึ้นพวกมันก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรพระเอกแล้วนะครับถือว่าพระเอกเป็นคนที่สามารถควบคุมพวกมันได้ในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปซึ่งหลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วตัวเขานั้นก็ต้องตกใจมากๆนะครับผมเพราะในตอนนี้มันก็จะมีปีศาจจำนวนมากนะครับถูกฆ่าตายกองเป็นระนาวที่นอนตายเกินกลางอยู่ยังสถานที่แห่งนี้พระเอกที่เห็นก็พอจะสามารถรับรู้ได้กลิ่นอายที่ถูกสังหารไปเต็มไปด้วยพิษมันก็คงจะเป็นท่านอุโสผู้นั้นแน่ๆก็จะเป็นท่านอุโสเมืองเทียนจือนั่นเองนะครับคนที่มุ่งเดินทางมากับกลุ่มพระเอกก่อนหน้านี้ซึ่งตัวเขาก็เป็นคนที่จัดการฆ่าพวกปีศาจพวกนั้นจริงๆสถานที่แห่งนี้เหมาะสมกับเขาที่สุดแล้วยิ่งเขานั้นสามารถจัดการพวกปีศาจได้มากสักแค่ไหนมันก็จะทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมากสักแค่นั้นนะครับเหมือนกับว่าทำการจัดการพวกปีศาจพวกนี้มาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนั่นเองตัวเขานั้นก็มีความสะใจมากๆนะครับเพราะยิ่งตัวเขานั้นสามารถจัดการฆ่าปีศาจพวกนี้ได้มากสักแค่ไหนก็จะทำให้ตัวเขานั้นสนุกมากยิ่งขึ้นแค่นั้นและก็ยังเป็นผลดีต่อเขาเหมือนกันนะครับทั้งสองผู้นี้ก็เลยทำการจัดการฆ่าปีศาจพวกนั้นไม่ยั้งด้วยพลังพิษของเขาแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะได้เจอพระเอกต่อสู้กับทั้งสองผู้นี้หรือเปล่านะครับแต่ก็รอรับชมกันในตอนหน้าเลยละกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าเรื่องนี้มาทุกวันจันทร์นะครับทุกคนสามารถดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ